สวัสดีครับ พ่อใหญ่ศักดิ์ได้มากรมแรงงานจังหวัดหนองคายครับ มื้อนี้ได้พาลูกชายมาเดินเรื่อง เรื่องงานของอิสราเอลนะครับ ได้เข้ามากรมแรงงานจังหวัด โอ้ อยู่ไสเนาะ เนาะ หาทางออกบ่พ้อแล้ว <laughs> มันใหญ่กว้างคัก ทางออกอยู่ไสน้อเนาะ โอ้ ทางนี้บ่ ทางนี้ทางลงบ่พี่น้อง <laughs> เคยมาจักเทื่อเนาะ หาทางออกกันพี่น้อง อู้ ซับซ้อน มาชมตึกกรมแรงงานจังหวัดหนองคายครับ ตึกที่ว่าการด้วยครับ มากรมแรงงานจังหวัดหนองคายกันเลยเข้ามาที่ว่าการจังหวัดหนองคายอีก คลิปนี้ก็ส่ำนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวพ่อใหญ่ศักดิ์เพิ่นเดินเรื่องกัน ขอบคุณครับที่กดไลค์กดแชร์พ่อใหญ่ศักดิ์.ชาแนลครับ เดี๋ยวคอยติดตามครับ จะเป็นจั่งใด ตอนนี้นะครับเนาะ ขอบคุณครับ